สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะที่เขามาเบิ่งคลิป แม่แดงในช่องไทยย้อยบ้านเดือนะคะเนาะตอนนี้6 โมงเช้า เป็นแนวใดแดด พลึกพล่ำ ทางไต้หวันก็ได้ บ่แพ้ทางเมืองไทยคือกันเด้ค่ะ มื้อนี้แม่แดงสิพามาเลาะ เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาทางไต้หวันเนาะเขาเจ้าปลูกข้าวก็ งามงาม น้ำท่าเขาเจ้าก็บ่อึดเอ้าคือมืดย้อนแสงเด้อว่า แดดออกแต่เช้า โอ้ร้อนร้อน เบิ่งค่ะบรรยากาศ โอ้ยแดด ไปค่ะ เอาคือมืดแท้ ตอนนี้มันยังเช้าอยู่เนาะ สายก็6 โมงกว่าๆ พามาเบิ่ง ทุ่งนาทางไต้หวันค่ะ เลาะทุ่งเลาะท่าเนาะยามมื้อเช้าหอย เห็นอยู่บ่ หอยเชอรี่ มีแรงงานเขาเจ้าเอาไปกินก็ อันตรายอยู่เด้อเพราะว่าทางนี้เขาเจ้าใส่ยาหลาย ปลูกผักปลูกข้าว มืดเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งกอข้าวเขาเจ้าตาสะออนมือดำน้อยๆหนึ่ง แตกกอออกว่าซั่นตาสะออน มืดนะ มาทางนี้เด้ก็มืดคือกัน มันหอยเชอรี่หรือมันหอยขี้กระต่ายอันนี้ ว่ามันหอยขี้กระต่ายวะเฮาก็เบิ่งบ่เป็นนะหอยเชอรี่กับหอยขี้กระต่ายก็ได้ อึ๊บ เนี่ย หอยเชอรี่เหรอวะ เห็นไหมกอข้าวเขาเจ้านะตาสะออน นี่ตะกอใหญ่ๆเจ้าใส่รถดำ ตอนดำเนี่ยน้อยๆหนึ่งก้าน้อยๆนะมาดำนะเดือนที่3แล้วมั้งนี่ เดือนที่3เริ่มมานแล้วเนาะบ้านเฮาเขาเอิ้นเริ่มมานเริ่มอันนี้แล้ว ตาสะออนบ้านเขาเจ้าปลูกข้าวน้อยๆหนึ่งก็ กอใหญ่ๆงามๆนะ พามาเลาะเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะของทางไต้หวัน บ้านเฮาก็มีอยู่ดอก เฮาก็มาเลาะเบิ่งต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นนำ เฮามาอยู่บ้านเพิ่นเฮาก็เลาะเบิ่ง คือพอให้เซาคิดฮอดบ้านเฮาเนาะยามนี้บ้านเฮาข้าวบ่ทันได้เขียวดอกข้าวปีก็ได้ บางคนก็ทันได้ดำบางคนก็ซักกะหว่าน กอข้าวบ้านเขาเจ้าแหมเห็นอยู่บ่มืด นี่แต่กอใหญ่ๆ แดดตอน6 โมงเช้า คักขนาดบ้านเขาเจ้าก็ได้ บ่แพ้กันกับบ้านเฮา ท้องฟ้าก็โอ้ย โดนๆได้ออกมาข้างนอกเทื่อนึง เอา มืดมืดมืด อยากให้ พี่น้องทางบ้านเฮาก็ได้เบิ่งบรรยากาศทางไต้หวันนำกันเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็มีอยู่ดอกทุ่งนาก็บ่อึด แต่เฮาก็ว่าทางไต้หวันเขาเจ้าก็ ข้าวเขาเจ้างาม ก็สิใส่ปุ๋ยคือกันล่ะกับบ้านเฮาเนาะ เขาเจ้าแฮ่งเฮ็ดน้อย ผู้ละไร่สองไร่หนึ่ง แล้วเขาเจ้าก็ใช้เครื่องมือเนาะดำนา รถไถรถปั่นรถเกี่ยว เขาเจ้างามงาม น้ำบ่เคยขาดจักเทื่อตลอดปี หอยเชอรี่ อุ๊ย ตกลงไปนี่บ่ได้ว่าจั่งซั้นได้นี่เนาะ นะ มันหอยเชอรี่แหล้วเนาะบ่แม่นดอกหอยไอ้หอยขี้กระต่ายบ้านเฮา บ่มีไผเก็บไปกินเด้ไทบ้านเขาเจ้าก็บ่มีไผกินดอก มีแต่ใส่ยาฆ่าแหละ เป็นไดแม่กอข้าวเขาเจ้า เห็นบ่ แดดแจ้งแล้ว เทื่อฮอด8-9 โมงสิเฮ็ดจั่งใดอันนี้แดดแหม ออกจากแอร์ก็บ่ได้เลย ฮ้อน บ้านเขาเจ้าแฮ่งฮ้อนเป็นตาตาย คือมันบ่คือบ้านเฮาฮ้อนเด้ บ้านเฮาฮ้อนยังมีลม บ้านอันนี้ฮ้อนน่ะเหนียวๆนะ มันติดทะเลเนาะ เป็นเกาะ เบิ่งหอยเชอรี่ ตกลงไปซะเด้อละ อันมือถือก็จะได้เมือนำ เอ้ย เจอบ่นะ หลายหลาย กินบ่เป็นนี่แหล้ว บ่มีหอยขี้กระต่าย บ่มีหอยโข่งนา มีแต่หอยเชอรี่ทางนี้ หลายหลายเนาะ ข้าวเขาเจ้าก็งามงาม โอ้ย มายามใดสะออน เอ้า มีฮอดกุ้งเนาะ มันตาย กุ้งไอ้นั่น กุ้งก้าม ตัวบักใหญ่ <laughs> เป็นตาย้านเนาะ ตกลงไปนี่แล้วบ่แม่นแนวเด้ ใบข้าวก็หอมหอม เริ่มมาน เริ่มตั้งท้องแล้วล่ะ ข้าวก็ แดด ย่างเลาะเบิ่ง ว่ามาแต่เช้าเด้นี่ ว่ามาแต่เช้าย้านแดด ว่าแต่ 6 โมง 6 โมงกว่าๆ นิดๆ แดดแจ้งจ่างป่างเลย อุ๊ย ตก ไม่ได้ไกลจากไทเปเลยนะนี่ ใกล้ๆ หนึ่ง บรรยากาศบ้านเขาเจ้าก็ได้ บ้านอยู่ทางนอกเมือง ทางนอกเมืองอะโลด โอ้ แดดค่ะ ไปย่าง ทางนี้เด้ แต่หอยเชอรี่บ้านเขาเจ้ามันคือบ่กัดข้าวล่ะฮะ ปัจจุบันเฮานั่นจนแปนเนาะ อุ้ยตาย เนาะ กอข้าวแหม ตาสะออนเนาะ หอยเชอรี่ก็คือบ่ได้กินนะ มันเลยเวลากินแล้วบ่ ตอนช่วงข้าวมันน้อยน่ะ เขาเจ้าปล่อยน้ำจนว่าแตกเขิบ จนว่าข้าวใหญ่ ข้าวใหญ่ตั้งกอ เขาเจ้าจั่งปล่อยน้ำข้าวหั้นนะ ช่วงนั้นคือสิแบบว่าหอยเชอรี่มันก็สิบ่ ถ้าน้ำบ่แช่ก็คือสิบ่มีหอยเชอรี่หั้นนะเนาะ จนว่าลำข้าวแข็ง ลำต้นข้าวแข็ง เขาเจ้าจั่งปล่อยน้ำใส่ ปล่อยน้ำใส่ละ หอยก็คือสิบ่กินนะ บ้านเฮาบัดน้ำแช่ตลอด หอยมันก็เลยอยู่ บ่เขาเจ้าดำแล้ว เขาเจ้าสิเอาไอ้ <coughs> น้ำออกเบิดจนว่าดินแตกเขิบนะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเขาเจ้าก็ได้ มีพื้นที่น้อยๆหนึ่งเขาเจ้าก็ พากันปลูกผัก ปลูกข้าวโพด ปลูกหยังก็ออกไปขาย ซุมผู้เฒ่า สั่นเด้อ บ่ได้มีไม้กันสั่นเด้อนี่ อู้ แดด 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 เนี่ย เขาเจ้ามีพื้นที่น้อยๆหนึ่ง เขาเจ้าก็ปลูกกระจอกกระแจก ได้ขายเบิดได้อันนี้ค่ะ อันนี้ข้าวโพด ปลูกส่ำนี้ก็ได้ขายเป็นเงินเบิดน่ะนี่ อันนี้ปลูกข้าวโพด อันนี้บักแตงหอมเด้ บักแตง หน่วยน้อยๆขาวๆนะ แต่ว่ามันสิเป็น มันจืดๆดอก แต่มันบ่หวาน หน่วยน้อยๆ อันนี้หมากบวบ ว้าด บวบน้อย บ่ได้มาลักของไผเด้อ มาเลาะซื่อๆเด้อ นะ ต้นข้าวโพดเขาเจ้าแหม อันงามๆนะ เขียวปื้อๆ หมากโม เอาขึ้นบ่ได้เด้อทางนะ ก็สิได้ขึ้นทางเก่าเนี่ย ปีนบ่ไหว อึบ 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 สะออนแต่น้ำเขาเจ้าแล้ว ฮ้อน ฮ้อนเด้นี่ อย่าว่าบ่ฮ้อนเด้ เนาะ เอา น้ำเขาเจ้าก็บ่อึดบ่อยากเนาะ มา ทางนี้ก็ได้ ข้าวแห้งกอใหญ่ๆนะ อย่าได้กอข้าวจั่งซี้ คือไปอยู่บ้านเฮาแนวเนาะ มันสิอยู่ทางเกี่ยวรถก็ได้ อุ้ย ฮ้อนเด้อ เฮ้ หมากมะระ หมากมะระน้อย เห็นบ่ อันนี้มันบอนได้ บอนเขาเจ้า ก็ตัดไปผัดเบิดไอ้ต้นน้อยมันนะ ตัดไปผัด แกงคือบอนบ้านเฮานี่แหละ แต่เขาเจ้าก็เอา ส่วนมากเขาเจ้าสิเอาไปผัด แม่นบ้านเฮากับบอนหวานนางหวานน่ะเนาะ เบิ่งสวนผักทางนี้ปลูกหมากโม นี่เผือกโอ้งามแท้ งามขนาดเลย ต้นเผือกเห็นกันบ่บู้ล่ะ คาแต่แดด คนถ่ายก็คาแต่แดด บ่ค่อยได้เห็นแดดเนาะ หมากอิหยังอะนะ หมากฝักบ่หมากฝักไอ้หน่วยยาวๆขาวๆอะ ฝักน้อยอะนะ มีบ่ซุแนวแปลงน้อยๆเราอะ เขาเจ้าดุเนาะคนเจ๊กผู้เฒ่าเขาเจ้าดุดุเดะ อันนั้นบักถั่วดิน เอาแม่ตกใจเบิดโอ้ย ก็ย้านเขาเจ้าว่าเรามาลักของเขาเจ้านะ แปลงผักบุ้งเอ้ยผักบุ้งว่าซั้นแปลงผักบัว แปลงผักบัวอันนั้นบักไอ้ถั่วดินถั่วลิสง น้ำนะ โตนหลวดๆอยู่บ่ได้รดยากปล่อยน้ำเข้าแปลงเลย ตาสะออน แม่นบ้านเราจั่งซี้เนาะโอ๊ยบ่ได้ ว่าสิอยู่ซื่อๆเดะนี่ ตาสะออนน้ำเขาเจ้าหั้นแหละ บ่อึด ข้าวก็มีแต่อันงามๆมีแต่แปลงงามๆ ไปแดดแรง จักโมงจักยามแล้วนี่พอเมื่อแล้วเดะ แดดจักสิเห็นหยังบ่บุ บ่ได้เบิ่งฮอดกล้องเดะ บินต่ำๆอีว่า หม้องไอ้ ทุ่งนาที่แม่แดงมานี่คือติดสนามบินเนาะ เครื่องบินกำลังตอนนี้สนามบินกำลังเริ่มเปิด เครื่องบินก็ลงขึ้นลงขึ้นลง งามขนาดเลย ตาออนซอนออนซอนกอข้าวเขานะ ออนซอนหยังนะออนซอนแต่กอข้าวเขาเจ้างาม ตื่นเช้ามามาเบิ่ง สีเขียวๆนี่แหมเนาะตื่นมามื้อใดก็เบิ่งแต่มือถือ อยู่แต่ในห้องแคบๆ อันนี้ออกมาหาเบิ่ง ใบไม้สีเขียวนี่แหมเฮ้ยเอาเสียงคือใกล้ๆนี่ สิมาหรือสิไปล่ะ ตื่นเช้ามาออกมาเบิ่งแดดเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ เฮามาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็คิดฮอดแต่บ้านเด้ มาก็ได้ ตื่นเช้ามาละเบิ่งแต่มือถือ อยู่แต่ในห้องแคบๆ ได้ไปไส ไปเฮ็ดงาน ตื่นมาก็ไปเฮ็ดงาน ออกจากห้องก็เข้าห้อง น้ำห้วย น้ำคลองเขาเจ้าไหลหลวดๆ สะออน สะออนน้ำ สะออนน้ำอย่างเดียวแล้วเฮานำบ่อึดน้ำเขาเจ้า อิหยังนะ กะปู เออ แต่บ่ค่อยเห็นกะปูนะ บ้านอันนี้ บ่มีกะปูนาคือบ้านเฮาเด้ เห็นหยังกันอยู่บ่นี่ แดดพะลึกพะล่ำ โอ้ย มา เหงื่อแตกเต็มตัว ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ลูกหอยเชอรี่ก็หลายๆ จ้า มื้อนี้แม่แดงกะออกมาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันทางบ้านเฮา ว่าทางบ้านเขาเจ้ากะมีไร่มีนาเฮ็ดสวนคือกันแหละค่ะ โดนๆ พบพ้อกันเทื่อนึง แม่แดงก็บ่ค่อยได้ออกไปไสเนาะ ก็อยู่แต่ในร้านเฮ็ดงาน โดนๆ ได้ออกมาเทื่อนึงก็อยากให้พี่น้องทางบ้านเฮาได้เบิ่งว่า เออ นี่เนาะ ทางบ้านเขาเจ้า ทางไต้หวันเขาเจ้าก็มีทุ่งไร่ทุ่งนาคือกัน เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือกันกับทางบ้านเฮาน่ะค่ะ จ้า มื้อนี้แม่แดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แม่แดงก็ขอจบคลิปเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาทางไต้หวันเนาะค่ะเนาะ ไว้เพียงเท่านี้ซะก่อน โดนๆ เฮากะมาพ้อกันเทื่อนึง กะคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แม่แดงบ่ได้ค่อยได้ออกไปไส จ้า มื้อนี้กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ แดดแฮงๆ ตอนนี้ก็คือเหงื่อแตกค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่แดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะค่ะนะ แดดเริ่มแฮงนะคะ 6 โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้นะ แต่ว่าแดดนี่แบบปานบ้านเฮาตอนเที่ยงๆ นี่แหละ แม่แดงก็ขอจบคลิปการเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาทางไต้หวันเนาะค่ะเนาะ ไว้เพียงเท่านี้ซะก่อน ขอขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่แดง โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงกะฝากกดติดตามช่องไทยย้อยบ้านเดื่อแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ